ปฏิเสธไม่ได้ว่าสินค้าที่ทำจากยางพารา หรือมียางพาราเป็นส่วนประกอบ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกๆคน เมื่อมีความต้องการใช้ปริมาณมากขึ้น ก็ย่อมต้องการวัตถุดิบยางพารา เพื่อนำไปผลิตเป็นสินค้าต่างๆ มากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถใช้วัสดุทดแทนยางพาราได้หลายชนิด ทำให้การแข่งขันทางการค้าของธุรกิจยางพารา เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปจากเดิม เกษตรกรและผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับตัวและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อรักษาตลาด และความเป็นผู้นำเรื่องยางพาราของไทย ในตลาดโลกให้ได้ หัวใจสำคัญที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยให้สูงขึ้น คือการควบคุมคุณภาพให้เป็นที่พึงพอใจของคู่ค้า ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า มาตรฐานสินค้าเกษตร และสร้างความเชื่อมั่นผ่านกระบวนการรับรองมาตรฐานโดยหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ มาตรฐานสินค้าเกษตรเป็นมาตรฐานของประเทศที่ประกาศใช้โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปัจจุบันมีการประกาศมาตรฐานสินค้าเกษตรเกี่ยวกับยางพาราแล้วจำนวน 5 เรื่อง ครอบคลุมทั้งในส่วนของการผลิตระดับแปลง หรือ Good Agricultural Practice หรือนิยมเรียกสั้นๆว่า GAP นั่นเอง ไปจนถึงการแปรรูปขั้นกลางที่ต้องมีการจัดการที่ดี หรือที่เรียกว่า GMP ซึ่งย่อมาจาก Good Manufacturing Practice มาตรฐานสินค้าเกษตรเกี่ยวกับยางพาราทั้งหมดที่ประกาศใช้แล้วนั้น ครอบคลุมการผลิตต้นน้ำของอุตสาหกรรมยางพาราอย่างครบวงจร เชื่อมโยงกันเป็นสายพานแห่งคุณภาพการผลิตวัตถุดิบยางพาราที่ดี สายพานแห่งคุณภาพของต้นน้ำในอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์ยางพารานี้ เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่การจัดการในแปลงปลูกต้นยางพาราที่เป็นต้นทางการผลิตวัตถุดิบสำคัญ ได้แก่ น้ำยางสด และยางก้อนถ้วย โดยมีมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับยางพาราเล่ม 1 การผลิตน้ำยางสด และเล่ม 2 การผลิตยางก้อนถ้วย เป็นแนวทางให้เกษตรกรนำไปศึกษาเพื่อปรับปรุงระบบการผลิตของตนเอง ให้มีการจัดการที่ดีอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมตั้งแต่การจัดการแปลงปลูก การเลือกพื้นที่และพันธุ์ยางที่เหมาะสม การจัดการก่อนเก็บเกี่ยว ที่ต้องมีมาตรการป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่มีประสิทธิภาพ การเก็บเกี่ยวที่ต้องคำนึงถึงระบบและวิธีการกรีดยางที่เหมาะสม ไปจนถึงการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การขนส่งเพื่อจำหน่าย ความรู้ความเข้าใจของบุคลากร และการบันทึกข้อมูล เพื่อการตามสอบ เพื่อให้ได้วัตถุดิบ น้ำยางสด และยางก้อนถ้วย ที่สะอาด ปราศจากสิ่งแปลกปลอม และมีสภาพเหมาะสม สำหรับนำไปแปรรูปเป็นวัตถุดิบยางขั้นกลางต่อไป หลังจากได้น้ำยางสดและยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพดีแล้ว วัตถุดิบต้นทางทั้งสองจะเดินทางไปสู่กระบวนการผลิตขั้นตอนถัดไป นั่นคือการแปรรูปขั้นกลางสำหรับน้ำยางสดอาจถูกส่งต่อไปยังศูนย์รวบรวมน้ำยางสด และส่งต่อไปยังกระบวนการแปรรูปเป็นน้ำยางข้น ซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตผลิตภัณฑ์ยางพารามากมาย เช่น หมอน และที่นอนยางพารา ถุงมือยาง ถุงยางอนามัยเป็นต้น กระบวนการรวบรวมน้ำยางสดเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะตรวจสอบและคัดกรองคุณภาพน้ำยางให้สะอาด และเก็บรักษาไม่ให้เสื่อมสภาพ จนกว่าจะส่งถึงมือผู้นำไปแปรรูปต่อ ผู้ประกอบการที่ดำเนินกิจกรรม รวบรวมน้ำยางสด จึงควรปฏิบัติตาม มาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับศูนย์รวบรวมน้ำยางสด ซึ่งมีหลักปฏิบัติที่ดี ครอบคลุม การเลือกสถานที่ตั้ง และการจัดการเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ การควบคุมกระบวนการปฏิบัติงาน ตั้งแต่การรับน้ำยางสด การทดสอบคุณภาพน้ำยางสด ในห้องปฏิบัติการ การควบคุมการปฏิบัติงาน และการขนส่ง เพื่อให้แน่ใจว่าคุณภาพน้ำยางสด แต่ละรุ่นมีความสม่ำเสมอ ไปจนถึงการดูแลให้ความใส่ใจ เรื่องการบำรุงรักษาและสุขาภิบาล บุคลากร และการบันทึกข้อมูล เพื่อใช้ทบทวนการปฏิบัติงาน ให้คงรักษาประสิทธิภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งเส้นทางของน้ำยางสด คือการนำไปแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน ซึ่งมีมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางแผ่นรมควัน เป็นแนวทางสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการจัดทำระบบการผลิตยางแผ่นรมควัน ให้ได้ยางแผ่นรมควันที่มีคุณภาพ สม่ำเสมอ ลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายในแผ่นยางทำให้ได้ยางแผ่นชั้นคุณภาพดี เพิ่มมากขึ้น โดยมาตรฐานเรื่องนี้กำหนดหลักเกณฑ์ที่ดี ครอบคลุมตั้งแต่การให้ความสำคัญกับสถานที่ตั้ง และการจัดวางเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ต่างๆ ในการผลิตอย่างเหมาะสม เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน และการบำรุงรักษา การดูแลเรื่องการรับวัตถุดิบที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิต ที่อาจเป็นไปได้ทั้งน้ำยางสด ยางแผ่นดิบ หรือยางแผ่นที่รมควันแล้วก็ได้ โดยจะมีกระบวนการรับวัตถุดิบที่ต่างกันไป ไปจนถึงการคัดชั้นคุณภาพ การอัดก้อนหรืออัดแท่ง และการขนส่งที่ดี เพื่อป้องกันความเสียหาย โดยเฉพาะจากความชื้นและน้ำฝน รวมถึงการให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาและสุขาภิบาล การฝึกอบรมให้ความรู้บุคลากร ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการบันทึกข้อมูลเพื่อการตามสอบได้เมื่อมีปัญหา หรือเพื่อใช้ปรับปรุงการทำงานให้ดียิ่งขึ้น หากสามารถปฏิบัติได้ตามมาตรฐานแล้ว จะเป็นการยกระดับการผลิตให้ได้ยางแผ่นรมควันที่มีคุณภาพดีเพิ่มมากขึ้น และพร้อมจะส่งต่อไปแปรรูปเป็นยางอัดก้อนและยางแท่งที่ได้คุณภาพส่งออก หรือนำไปเป็นส่วนผสมในการผลิตผลิตภัณฑ์เช่น ยางรถยนต์ต่อไป นอกจากนี้น้ำยางสดยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นยางก้อน เพื่อนำไปรีดเป็นยางเครปได้ แต่ส่วนใหญ่ยางเครปจะผลิตจากยางก้อนถ้วยเป็นหลัก โดยแหล่งผลิตยางก้อนถ้วยที่สำคัญจะอยู่ในภาคอีสานของไทย ยางก้อนถ้วยหรือยางก้อนจะถูกนำไปผ่านเครื่องรีดให้เป็นแผ่นยางติดกัน เป็นผืนยาว ผลลัพธ์ที่ได้มีทั้งยางเครปสีขาว ยางเครปสีน้ำตาลอ่อน และยางเครปสีน้ำตาลเข้ม ขึ้นอยู่กับชนิดวัตถุดิบที่นำมาใช้ ยางเครปที่ดีต้องเป็นยางเครปที่สะอาด ไม่ควรมีสิ่งแปลกปลอม รวมถึงกรดตกค้างที่อาจมีผลต่อการแปรรูปในขั้นตอนผลิตเป็นสินค้า ดังนั้นผู้ประกอบการผลิตยางเครปควรนำแนวทางตามมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางเครปไปประยุกต์ใช้เพื่อให้มั่นใจว่าการผลิตยางเครปมีการควบคุมที่เหมาะสม โดยมาตรฐานจะมีเกณฑ์ครอบคลุมการออกแบบสถานประกอบการ การเลือกใช้เครื่องมือ เครื่องจักร และอุปกรณ์ที่เหมาะสม และมีระบบหยุดฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงาน การควบคุมกระบวนการผลิตตั้งแต่การรับวัตถุดิบ ขั้นตอนการผลิตในการล้าง และตัดก้อนยางให้มีขนาดเหมาะสมก่อนนำเข้าเครื่องรีด ไปจนถึงการลดความชื้นก่อนการจัดเก็บในสถานที่ที่สะอาด เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อน และการขนส่งที่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ เช่นเดียวกับมาตรฐานอื่น ๆ ผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาและสุขาภิบาล ความสามารถของบุคลากรที่ต้องทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอ และการบันทึกข้อมูลที่จำเป็น เพื่อการตามสอบผลการปฏิบัติตามมาตรฐาน การปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้ จะส่งผลให้การผลิตยางเครปมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เกี่ยวข้องในขั้นตอนถัดไปในสายพานแห่งคุณภาพของยางพาราที่จะนำไปผลิตเป็นยางแท่งหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไป ก่อนที่ต้นพันธุ์ยางจะถูกปลูกลงผืนดิน และเจริญเติบโตจนพร้อมให้เกษตรกรได้กรีด เพื่อเก็บเกี่ยวน้ำยาง และกว่าที่น้ำยางจะผ่านการแปรรูปขั้นกลาง จนเป็นผลิตภัณฑ์ตั้งต้น ที่นำไปผลิตสินค้าที่มีคุณภาพประเภทต่างๆ ย่อมต้องผ่านกระบวนการมากมาย หากผู้ที่เกี่ยวข้องในแต่ละขั้นตอนกระบวนการให้ความใส่ใจในรายละเอียด มีการนำมาตรฐานสินค้าเกษตรไปปฏิบัติ และขอการรับรองมาตรฐาน โดยมองไปที่เป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างคุณภาพให้กับสินค้า และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับอุตสาหกรรมยางพาราของไทย ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้ ก็จะช่วยให้ความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจยางพาราไทย ก้าวหน้าอย่างมั่นคง และสร้างความยั่งยืนให้กับอาชีพเกษตรกรรม และธุรกิจต่อเนื่องอย่างครบวงจร